มาเดินถนนคนเดินเชียงคานนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยเงียบอะ แล้วก็ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย เป็นวันพฤหัส ร้านก็เลยไม่ค่อยเปิด นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ แล้วฝนมันก็ตกด้วยแหละวันเนี้ย
สีม่วงของเราปะวะ เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไป ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาไป
อันนี้ก็จะเป็นร้านนั่งดื่ม ข้างในร้านบรรยากาศดีอะ นี่อะไร
อ๋อ มาอยากเต้นนะ โอ้ขาอย่าไป ไม่ใช่สั่งขา ขาไม่ไปแต่ส่วนบน
ช็อกโกแลต
สังขบุรีมีชอบทุกคนสังขบุรี
ได้อยู่นะกับเพลง
แม่งต้องลงเอาอ่ะ
เพลงมันก็มีถูกไหม
ที่พักค่ะ ระเบียงโขง มาดูของฝากกันอะไรเนี่ย มาดูของฝากกัน มาดูของฝากกัน กระเป๋าค่ะ กระเป๋าผ้า วาดลาย ลายผีตาโขน ลายผีตาโขนน่ะ อะไรอะ ชิ้นละ 30 บาท 4 ชิ้น100ราคาเดียวกันคละกันได้ น่ารักอ่ะ อันเนี้ย เขาเป็นกระดาษแล้วก็เอามาพับ พับพับแล้วก็ไปเป็นผีตาโขนตัวเล็กเนี่ย น่ารัก น่าเอาไปประดับบ้านนะเนี่ย สวยอะ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยใครสนใจซื้อไปพับได้นะคะเนี่ย ชิ้นละ30 บาทเอง 4 ชิ้น100นี่อะไรสติกเกอร์ สติกเกอร์ผีตาโขน เออน่ารักอ่ะ น่ารัก เข้าไปดูดีกว่า มีหน้ากากด้วยนะ หน้ากากผีตาโขนเนี่ย งานผีตาโขนวันที่ 7 8 9 กรกฎาเนี่ยซื้อไปใส่ร่วมงานได้เลยนะเนี่ย ถุงผ้า กระเป๋า ลายผีตาโขนทั้งนั้นเลยค่ะ เอาใส่กล่องแล้วก็สวยเป็นของฝากได้นะ เป็นโมเดล ถ้าประกอบเสร็จแล้วกล่องละ100วันนี้คนเงียบมาก อันนี้ก็ไม่จะมีอะไรขายนะ มีกุ้งเสียบ แล้วก็เมี่ยงคำ หอย กุ้งตัวเล็ก
เอาเป็นเมี่ยงคำแล้วก็
ๆ ดักแด้
กุ้งหนึ่ง
มีกุ้งตัวใหญ่แล้วก็มีปูด้วยนะ นี่ก็จะเป็นดักแด้ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย 5 ฟรี 1 3 ชิ้น50 บาท พวงกุญแจพวงกุญแจค่ะ ผีตะโขนก็มีนะเนี่ย ที่ตั้งโทรศัพท์น่ารักอะรูปแมวพวงกุญแจ นาฬิกาก็มีอะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใครที่มีโอกาสได้แวะมาได้มาเชียงคานก็มาเดินที่ถนนคนเดินนะคะ จริงๆของจะเยอะกว่านี้ ร้านค้าจะเยอะกว่านี้แต่เผอิญวันนี้ฝนตกแล้วก็ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ อะไรอะ ลองเข้าไปดู อ๋อสร้อยข้อมือ สวยทั้งสวยทั้งนั้นเลยนะ มีสร้อยด้วยอะ สร้อยแล้วก็สร้อยข้อมือ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โหเยอะเลยอะ เยอะมาก กำไลก็มีอ่ะ นี่กำไล เนี่ยกำไล สร้อยอ่ะ เยอะแยะ กำไลสวยอ่ะ กำไลสวย ตุ้มหูก็มีนะคะ ต่างหู สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นรูปช้าง ต่างหู อันนี้ก็เป็นตุ้มหู สร้อย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ถนนเชียงคานเงียบมากเลย นี่ของฝาก มะพร้าวแก้ว คนจะไม่พลุกพล่าน เหมือนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือช่วงเทศกาล ท่องเที่ยวนี่โหคนเดินแบบแทบจะเบียดกันเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อ เสื้อเชียงคาน อันนี้ทำจากไม้ค่ะ 20 บาท ที่รองแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก เฮือนยายบับพา อันนี้ก็เป็นที่พักค่ะ เฮือนยายบับพา ก็สวยนะคะ เก่าๆดีอะ เป็นบ้านเก่าๆ ตรงข้ามนี้ก็จะขายพวกเสื้อผ้าผ้าฝ้ายผ้าถุง ตรงนั้นก็จะเป็นกระเป๋า เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าสวยๆอย่างนั้นเลย นี่ค่ะ กระเป๋าเยอะแยะเลยค่ะ ขายเสื้อผ้า เสื้อลายผีตาโขน ชุดเด็กก็มีนะ น่ารัก เนี่ย ชุดเด็กน่ารักมากเลยอะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่เอาหรอก เป็นกล้วยปิ้งอะ ชอบกินแต่อิ่มแล้วเนี่ย
ร้านเลยอะ
โอ้เราเห็นหรอเอ๊ะเราก็เป็น เรียกใคร เอาไว้กินนะ เพราะกินข้าวอิ่มแล้ว
อ้าว อันนี้เป็นร้านเฮือนหลวงพระบาง ร้านอาหาร มาเจอพี่ที่รู้จักกัน พี่ยุทธสวัสดีค่ะ <chuckles> ดีกำลังไลฟ์สด
ใช่กำลังดู
เสร็จแล้วเหรอคะพี่ยุทธ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
คือห้องพัก
<chuckles> ไปดูห้องพัก <chuckles> นี่ค่ะ เพิ่งเสร็จ ว่ายังไม่เสร็จดี กำลัง เนี่ยกำลังทำ อันนี้เป็นแบบ2เตียง อันนี้มืดหน่อยหนึ่ง อันนี้เตียงคู่ เตียงเดี่ยว เดี๋ยวเราไปดูถนนเชียงคานต่อดีกว่า <chuckles> ใกล้ละ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ <chuckles> เดี๋ยวไป
นี่มาด้วยกันเหรอ
อยู่ไหนแล้วไหม เอาเหรอ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวไลฟ์สดทางนู้นกันนะ
ก็ลองที่พอดีรถเราอยู่นี่
เออ โอเค อันนี้ก็ถนน น้ำลำไย วันนี้เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย นี่อะไร สวยอ่ะ ผ้าพันคอ สวย นี่เป็นผ้าถุง นี่อะไรอะ ไอติมทุเรียน ไอติมแคนตาลูป ทำน่ากินจังเลยนะ เนี่ย แคนตาลูป แล้วเขาก็จะตักไอติมใส่ น่ากินอ่ะ อันนั้นน้ำลำไย
อันนี้ใช่ครับ
ยังไงน้อง โหน่ากิน ไอติมแคนตาลูปนะคะถ้วยละ40 บาทเผื่อใครสนใจ โอ้ยกระเป๋า กระเป๋าค่ะอันนี้ใบละ50 บาท อะไรช้าง อันนี้ใบละ100ค่ะ ร้านอิสระ ขายพวกอะไรอะกาแฟโบราณโอเลี้ยงยกล้อ อิสระ เออเป็นแบบเก่าๆอ่ะ เขาแบบทำได้เหมือนร้านโบราณเลยอ่ะ นี่ไงมีขายพวก กาแฟโบราณ โอเลี้ยงยกล้อชาไทยชามะนาว นมชมพูโอวัลตินโกโก้ เก๊กฮวยมีฟองมาเลือกในตู้เก๊กฮวยมีฟองนี่อะไรเอ่ย <chuckles> นี่ร้านเฝอ
แค่นี้15นี่มันแพงนะ ไม่แขกบ่ได้แพง แขกเอาไหม เรามันแพงนะ
ไม่มีตังค์เลยอะ สุเนตา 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 ที่พักค่ะ นิยมไทย บัวลอย บัวลอยกะทิ บัวลอยไข่หวาน บัวลอยไข่เค็ม รับบัตรคิว มีบัตรคิวด้วยเหรอ แต่วันนี้คนไม่เยอะ
พักอยู่บนเขา ขับรถลงมาจากเขา 6 โมงมาถึง ยืนรอมันไม่มา แล้วไปยืนดูหน้าร้านเลย มันทำกับป้าแสบมาก แล้วไม่เคยบอกใครว่า
มีศิลปินวาดรูป วาดภาพ
แสดงว่านักท่องเที่ยวมาจากไกล ไม่ว่าง
เป็นไรหรอกเพราะอาชีพ ไม่ได้ไปถึงค่าตามเมียนี่ตามแต่ลูกค้านี่แหละ
กินข้าวแวะทานข้าวนะครับ ร้านอาหารยังว่างนะครับ ทานข้าวเชิญเลยจ้า
ทอดมันปลา นี่ไง จุดไฮไลท์ของเชียงคาน เป็นบ้านที่เก่ามากๆเลย สร้างมาน่าจะเป็น100 ปีแล้วแหละ แล้วก็เขาอนุรักษ์ไว้อะนะ เป็นเรือนไม้เก่าค่ะ นี่ ก็คือปูนเนี่ยเริ่มกระเทาะออก จะเห็นว่าด้านในเนี่ยเขาใช้เป็นเหมือนไม้ไผ่นะ ในการที่เขาจะก่อปูนขึ้นมา ปูนโบราณอะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ เนี่ยฝาบ้านเขาอะ พอปูนที่มันกระเทาะออกอะ มันจะเห็นเป็นไม้ ไม้เหมือนไม้ไผ่ ไม้ไผ่แหละ อยู่ข้างใน แล้วก็เอาปูนมาแบบโปะๆๆบนไม้ สร้างมาเป็น100 ปีแล้วค่ะ ทีนี้พอปูนมันกระเทาะก็เห็นไม้อะ ใครมาเชียงคานต้องได้มาถ่ายรูปกับบ้านหลังเนี้ยค่ะ บ้านเก่า อิฐที่ทำก่อข้างล่างจะเป็นอิฐแดงเนาะ
ตื่นมาก็กินแล้ว
เก่ามากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าค่ะ ร้านวันวาน อยู่ติดกับบ้านหลังเก่าที่เชียงคาน พาชมวิวถนนคนเดินเชียงคานนะคะ
โอ้เข้าเสี้ยมันจะหมด
ของคู่กรณีนะซ่อมตำรวจซ่อมตำรวจ
นี่ปู หอย กุ้ง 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 ดักแด้ รถด่วน แล้วก็เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ ชุดสวยๆ ทั้งนั้นเลย มีไวน์ด้วยนะคะ ไวน์ ผ้าฝ้าย ร้านผ้าฝ้ายสวยๆ